สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พามาชม นิวฮอลแลนด์นะครับ ที ที สี่ห้า ก็จะ ปั่นพร้อมหว่านนะครับพอปั่นเสร็จแล้วเขาก็จะหว่านนะครับ ตอนนี้ก็ จอดเติมน้ำมัน ซื้อมาประมาณอ่า เจ็ดห้านะครับ อายุ ก็ประมาณสามปีแล้วได้ครบหมดนะครับหน้าผ่านหน้าผ่านหลัง แล้วก็ใบปั่นนะครับโรตารี่ ซื้อมาจากกำแพงเพชรนะครับ นิวฮอลแลนด์ ก็ไม่ส่วนมากจะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับแถวบ้านนี่ก็เลยมาแถวสักเหล็กนะครับก็เลยมาผ่านมามาเจอ ใช้โลสามปั่นนะครับ ไร่ละประมาณสองร้อยนะครับ ปั่นพร้อมหว่านนะครับ รอยเขาไถ ไถแปรไว้แล้วประมาณสักสามสิบกว่าไร่นะครับนู่นแหละยันต้นไม้เขียวๆไกลๆนะครับ โอ้โหแต่กระทง เล็กเหลือเกินขนาดที่ยิบเลย เดี๋ยวเรามาชมการทำงานของนิวฮอลแลนด์นะครับ ก็แถวพิจิตรไม่มีขายนะครับนอกจากแถวกำแพงเพชร ถึงจะมี ก็บริเวณนี้มันเป็นเสาไฟฟ้าแรงสูงนะครับท่านผู้ชม ก็ทำเฉพาะการเกษตร ก็จะปลูกที่อยู่อาศัยไม่ได้นะครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาชมการทำงานของเขานะครับ ขอมาคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ ดูการทำงานของเขาว่าจะเป็นยังไงบ้าง อ่าดูการเข้ามุมนะครับเขาวนเลย หรือว่าจะมาถอยเก็บที่หลัง เนี่ยครับวนเลย เขามาไถแปรไว้ตอนที่ฝนตกใหม่ๆนะครับ ก้อน ที่ไถอาจจะก้อนใหญ่หน่อย อ่าเดิมๆทุกอย่างนะครับท่านผู้ชม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยเพราะว่าตั้งแต่ซื้อมาก็เป็นสภาพนี้นะครับสภาพเดิมเลย ตอนแรกผมคิดว่าจะปั่นด้วยเกียร์หนึ่ง เขาปั่นด้วยโลสามนะครับ ตรงหัวงาน ค่อนข้างจะแฉะนะครับนี่มีน้ำขังอยู่ด้วย เป็นดินทรายนะครับเขาเรียกว่าทรายขี้เป็ด เหนียวหนึบ ก็แล้วแต่พื้นที่นะครับ แล้วแต่ความถนัดของคนขับด้วยว่าจะใช้เกียร์อะไร มีตั้งหลายเกียร์ก็ใช้ให้เหมาะ เหมาะสมกับความเร็วกับพื้นที่นะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับเลี้ยวโค้งเลยไม่ต้อง เดินหน้าถอยหลัง ก็เพื่อเป็นแนวทางหรือว่าทางเลือกของท่านผู้ชมนะครับ เพื่ออยากจะได้รถใช้ไว้ทำงานสักคันหนึ่ง แถวนี้จะทำนาปีนะครับปีได้อ่าทำได้ละปีละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเฉพาะนาปี ก็ไม่มีแหล่งน้ำนะครับน้ำบาดาลก็ไม่มีแล้วก็รอฝนอย่างเดียว ฝนเท่านั้นแหละครับที่โชคชะตา ของพวกเขานะครับ ก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับท่านผู้ชม เผื่ออยากได้ ไว้ใช้สักคันหนึ่ง ก็ตัดสินใจเลือกให้เหมาะสมกับพื้นที่ของท่านแล้วกัน ก็อย่ามาเปรียบเทียบกันนะครับว่านาโน้นนานี้คันนี้ตายคันโน้นเป็นอะไรอย่างนี้ก็ ชอบแบบไหนก็เลือกเอาแบบนั้นนะครับ แต่ถ้านาปีเนี่ยผมก็ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะ นิวฮอลแลนด์ตัวนี้แต่ถ้าเป็นนาลุ่ม นาปังนาลมๆนี่ผมว่าไม่น่าเหมาะนะ อันนี้เป็น ความคิดของแอดนะครับ เป็นเพียงข้อแนะนำว่าถ้าอันไหนเหมาะสมก็เลือกใช้กันได้นะครับ เอาแค่ เป็นการแนะนำตัวเฉยๆนะครับเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามกัน สวัสดีครับ